ในเซนส์ของคน Southeast Asia โบราณเนี่ย ธงเนี่ยมันไม่ใช่ผืนผ้ามันไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นรัฐชาติของเมืองของอะไรเหมือนของฝรั่งเขา ไปอยู่ทางฝ่ายสัมพันธมิตรซึ่งฝ่ายสัมพันธมิตรอ่ะมีหลายชาติเลยที่เขาใช้ธงไตรรงค์ก็คือธงที่มีสีอยู่บนธงเนี่ย3สี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tawan Channel นะครับช่องที่ตั้งชื่อตามบอสตะวันแมวที่ มีคนรู้จักมากกว่าเจ้าของของมันเอง สำหรับวันนี้รายการศรพแกะกล่องจุ่มก็เหมือนเดิมกล่องจุ่มก็คือบ้านของศรพบ้านของผมนะครับซึ่งในแต่ละ EP ผมอยากจะไปหยิบเอาอะไรในบ้านของตัวเองมาเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆฟังกันแล้วสำหรับวันนี้ก็เป็นของที่จริงๆกระจุกกระจิกมากเลยกระจุกกระจิกกระจิริดมากเลยนะเพราะว่าไปเก็บมาจากการกินขนมอะไรสักอย่างนึงอะในร้านสักร้านนึงแล้วเก็บมานานแล้วด้วยสักคิดว่าประมาณเกือบ2ปีนะไม่รู้เก็บมันไว้ทำไมนะก็คืออันนี้ เนี่ยนึกออกไหมเราไปกินอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันปักอยู่บนขนมอะ <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะที่บ้านไม่มีธงชาติไทยเว้ยก็ แล้วก็ไม่รู้มีไปทำไมด้วยนะก็เอากลับมาแล้วก็เก็บไว้ทุกวันนี้ก็เอามาปักไว้ตรงหน้าพระประจำบ้านซึ่งเป็นพระเป็ดหน้าบูดนะครับก็คือจริงๆก็คืออาร์ตทอยอะนะที่เป็นในตัวเป็ดหน้าบูดแล้วก็เอามาแต่งตัวเป็นพระเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านในบ้านศรพในกล่องจุ่มศรพเนาะก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอามันมาใช้ให้เป็นประโยชน์สักหน่อยมาเล่าเรื่องของธงชาติไทยให้ทุกคนฟังก็แล้วกันเนาะธงชาติไทยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคนเขียนไว้เยอะเลยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันมีงานรุ่นก่อนหน้าที่จะเป็นงานวิชาการแบบปัจจุบันคนที่เขียนไว้คนสำคัญก็คือสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพซึ่งก็เป็นลูกของรัชกาลที่4เป็นน้องชายเป็นพระอนุชาของรัชกาลที่5เป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทยก็ได้เขียนคำอธิบายเรื่องธงชาติไทยเอาไว้นะมันจะถูกต้องมันจะผิดมันจะอะไรหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าบางข้อมูลที่มันเขียนอยู่ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันก็จะไม่ตรงกันกับไอตัวพระราชบัญญัติเรื่องของธงที่มันออกมาในสมัยต่างๆเช่นในสมัยร.1 ร.2อะไรเงี้ยเขาก็จะว่ากันไว้ไม่ตรงกันแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอามานั่งเล่าให้ฟังกันละกันคือจริงๆแล้วเนี่ยบันทึกเก่าสุดที่มันเกี่ยวข้องกับธงชาติไทยเนี่ยนะครับมันบอกว่าประเทศสยามไม่มีธงชาติซึ่งเอกสารที่เก่าที่สุดที่เรามีมันเป็นเอกสารของฝรั่งเศสลงปีคริสตศักราชไว้ตรงกับปีพุทธศักราช 2223 ในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์ตอนนั้นเนี่ยก็มีการค้าขายเยอะโดยเฉพาะกับโลกตะวันตกทีนี้ในบันทึกฉบับนี้ที่ผมบอกว่ามันเป็นของฝรั่งเศสนะก็คือเรือสำเภาของฝรั่งเศสเนี่ยมันเป็นเรือสินค้าหลวงของเขาอะต้องการที่จะมาเทียบท่าที่เมืองบางกอกก็คือบริเวณพื้นที่ตรงป้อมวิชัยประสิทธิ์ปากคลองบางกอกใหญ่ตรงเขตที่เป็นทหารเรือติดกับวัดอรุณในปัจจุบันนี่แหละทีนี้พอจะมาเทียบท่าเนี่ยตามธรรมเนียมของฝรั่งในสมัยนู้นซึ่ง รัฐของอยุธยาเขาก็มาใช้ที่บางกอกด้วยก็คือมันต้องมีการยิงสลุดเคยได้ยินไหมเพลง 21 กันของ Green Day ยิงสลุด 21 นัดอะเพื่อเป็นเกียรติเพื่อเป็นการคำนับให้กับไอตัวเรือที่เข้ามาซึ่งเป็นเรือฝรั่งเศสใช่ไหมแต่ประเด็นก็คือตอนนั้นป้อมเมืองบางกอกเขาชักธงอยู่อันนี้คือตามธรรมเนียมฝรั่งเลยชักธงอยู่ที่ป้อมแต่มันเป็นธงฮอลันดาคำถามคือเอ๊ะสยามไปเกี่ยวอะไรกับดัชทำไมสยามถึงชักธงของฮอลันดาไว้ที่ป้อมเมืองบางกอกซึ่งก็คือเมืองท่าที่สำคัญที่สุดของกรุงศรีอยุธยาคำตอบง่ายๆก็คือก็มันไม่มีธงเป็นของตัวเองในเซนส์ของคน Southeast Asia โบราณเนี่ย ธงเนี่ยมันไม่ใช่ผืนผ้ามันไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นรัฐชาติของเมืองของอะไรเหมือนของฝรั่งเขาจริงๆแล้วในศัพท์ภาษาบาลีสันสกฤตศัพท์แขกทั้งหลายเนี่ยคำที่มันแปลว่าธงคือคำว่าทวัตทวัชชะทอธงวอแหวนไม้อากาศชอช้างทวัตเนี่ยมันหมายถึงประติมากรรมที่ประดับอยู่บนยอดเสาด้วยซ้ำไปนะมันไม่ได้หมายถึงธงที่มันเป็นผ้าถ้าเกิดเราดูจากไอ้ตัวของภาพสลักต่างๆในปราสาทหินนะครับมันหมายถึงความหมายในทำนองนี้มากกว่าพอมันเป็นอย่างนั้นอ่ะกัปตันเรือฝรั่งเศสเนี่ยเขายอมไม่ได้ที่จะให้บนป้อมเนี่ยชูธงซึ่งเป็นชาติอาณานิคมที่ยิ่งใหญ่อีกชาติหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นคู่แข่งทางการค้าสำคัญกับตัวของฝรั่งเศสเองก็คือฮอลันดาเนี่ยปักอยู่บนยอดของป้อมเมืองบางกอกเพราะว่าป้อมเมืองบางกอกมันไม่ใช่ของดัชเขาจะมาค้าขายกับสยามเขาจะมาค้าขายกับกรุงศรีอยุธยาเขาไม่ได้ต้องการมาค้าขายกับฮอลันดาเขาก็เลยส่งคนมาคุยกับเจ้าเมืองสยามว่าถ้าเผื่อว่าจะยิงสลุดหรือว่าจะให้เรือเทียบท่าเขาที่ป้อมเมืองบางกอกซึ่งสำคัญเพราะมันคือการค้าขายติดต่อกันระหว่างปารีสฝรั่งเศสของหลุยส์ที่14กับพระนารายณ์เนี่ยให้ชักธงของฮอลันดาลงแล้วให้หาธงอะไรก็ได้หาผ้าอะไรก็ได้ชักขึ้นไปข้างบนแทนผลปรากฏว่าเจ้าเมืองบางกอกก็ต้องยอมเขาก็เอาธง ของดัตช์ฮอลันดาลงแล้วก็เอาธงที่เป็นผืนผ้าสีแดงสีแดงล้วนสีแดงเฉยๆอะซึ่งเป็นผ้าผืนแบบที่พวกของเรือที่แล่นอยู่ในอ่าวไทยพวกเรือของพวกมาลายูเรือของพวกคนที่อยู่ในอินโดนีเซียหรือว่าในคาบสมุทรมาเลเซียอะไรสิงคโปร์อะไรพวกเนี้ยมันใช้ในการที่ผูกอยู่บนเรือเป็นสัญลักษณ์ของเรือเดินสมุทรในสมัยนั้นนะครับชักขึ้นมาแทนที่เรือฝรั่งเศสก็เลยเข้าเทียบท่าได้แล้วก็มีการยิงสลุดให้กับไอตัวของเรือของฝรั่งเศสทำไมฝรั่งเศสต้องไม่ยอมดัชนอกเหนือจากไอ้เรื่องของการเป็นชาติเจ้าอาณานิคมชาติอาณานิคมขนาดใหญ่ชาติเจ้าอาณานิคมขนาดใหญ่ของยุโรปในช่วงสมัยเดียวกันง่ายๆเลยก็คือในสมัยรัชกาลก่อนหน้านั้นของพระนารายณ์ก็คือสมัยพ่อของพระนารายณ์คือสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเนี่ยมีขั้นอยู่นิดนึงแล้วก็ค่อยมาเป็นพระนารายณ์ก็ถือซะว่ารัชกาลมันติดกันแหละง่ายกว่าพระเจ้าปราสาททองเนี่ยเขาค้าขายกับดัชเขาค้าขายกับฮอลันดาหนักมากเลยมีการเอาไอ้ตัวของเป็นคนที่คุมเกี่ยวกับบริษัทที่ทำการค้านอกประเทศของฮอลันดาที่เราเรียกว่าบริษัท VOC เนี่ยมาอยู่ในอยุธยาแล้วก็ไอ้สำนักงานใหญ่ของไอ้พวกดัชเนี่ยก็จะอยู่ที่เมืองปัตตาเวียก็คือเมืองจาการ์ตา บนเกาะชวาปัจจุบันนี้ก็คือดัชเนี่ยมันคุมการค้าทางทะเลในพื้นที่แถบเซาท์อีสเอเชียโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่อ่าวไทยอ่ะคือจนในที่สุดเนี่ยดัชมีอำนาจมากๆเลยในสมัยของพระเจ้าปราสาททองหมายถึงมีอำนาจนะทางการค้ากับอยุธยาในช่วงนั้นนะครับแล้วก็คนที่สำคัญในช่วงนั้นก็อย่างเช่นที่คนไทยรู้จักกันในชื่อของวันวลิตซึ่งจริงๆเขาชื่อฟรานฟีสนะก็เป็นดัชคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วก็เป็นคนจดพงศาวดารของอยุธยาเอาไว้แต่ว่าพอในสมัยของพระนารายณ์เนี่ยเห็นว่าดัตช์มีอำนาจเยอะเกินไปแล้วเขาก็เลยพยายามไปติดต่อกับทางฝรั่งเศสแทนพวกฝรั่งเศสเนี่ยก็เลยเห็นว่าดัตช์เนี่ยเป็นศัตรูทางการค้าที่สำคัญในกรุงศรีอยุธยาดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเจ้าเมืองบางกอกชูธงฮอลันดาอยู่หูเสียเกียรติมันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์โดยเฉพาะในโลกของยุโรปสมัยนั้นอ่ะคุณคิดง่ายๆเวลาที่ทุกครั้งที่มันจะมีการเกลียดขี้หน้ากันระหว่างประเทศใกล้เคียงเนี่ยมันจะต้องเอาธงชาติมาปู้ยี่ปู้ยำด้วยลักษณะบางอย่างที่ไม่ดีความหมายมันทำนองอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาที่เรือของฝรั่งเศสจะเข้าเทียบท่าเนี่ยเขาจึงยอมไม่ได้อะอันนี้ก็เป็นที่มาแต่ตรงเนี้ยข้อมูลตรงเนี้ยมันทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่สิ่งที่มันอยู่ในจารีตในธรรมเนียมของเซาท์อีสเอเชียนะเรื่องของธงชาติเนี่ยแล้วจริงๆแล้วถ้าคิดกันแบบนี้กษัตริย์กรุงศรีอยุธยาดูจะไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องของการมีธงชาติอะไรขนาดนั้นสักนิดนึงเลยธงชาติเริ่มมีบทบาทสำคัญอีกทีนึงเนี่ยในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ช่วงรัชกาลที่1และมันเป็นไปเพื่อการค้าเป็นสำคัญมันเป็นไปโดยที่ไอตัวของ เรือที่ใช้ในการเดินสมุทรไปใช้ในการค้าขายเนี่ยนะครับของกรุงเทพเนี่ยมันก็ใช้ธงผืนสีแดงสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่การยิงสลุดต้อนรับในสมัยพระนารายณ์นั่นแหละมันก็ใช้ธงสีแดงบอกไว้แล้วก็ไปค้าขายกันตรงนู้นตรงนี้ในสมัยรัชกาลที่1เนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะอันนี้กรมดำรงเล่าไว้มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยที่เจ้าเมืองสิงคโปร์ในตอนนั้นซึ่งเป็นอังกฤษนะเนาะเขาบอกว่าเขาขอมาทางราชสำนักของสยามว่าเรือต่างๆที่เข้าไปค้าขายกับตัวของสิงคโปร์ในตอนนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นเรือของมาลายูเรือของใครต่างๆก็ตามที่มันเดินกันทั่วไปอ่ะอยู่ในตัวของพื้นที่อ่าวไทยมันใช้ธงเหมือนกันหมดเลยคือธงที่มันทำมาจากผ้าผืนสีแดงก็ผมเล่าไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าไอ้ตอนที่ชักธงขึ้นมาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์นั่นน่ะก็ใช้ผ้าผืนสีแดงตามแบบไอ้ตัวของเรือมาลายูเรือที่เดินอยู่ทั่วไปในนั้นน่ะเขาก็เลยอยากให้มันมีสัญลักษณ์ที่มันแสดงความเป็นเรือของสยามเรือของกรุงเทพสักหน่อยก็เลยมีการประดิษฐ์ธงที่มีรูปจักรกงจักรอยู่ตรงกลางนะก็ธงก็เป็นพื้นสีแดงเหมือนเดิมนะแล้วก็มีรูปจักรอยู่ตรงกลางในว่าเป็นสัญลักษณ์ของชื่อราชวงศ์จักรีอันนี้คือสมัยรัชกาลที่1นะครับแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราไปอ่านตรงพระราชบัญญัติธงเนี่ยเราจะรู้ว่าเขาอธิบายต่างกับกรมดำรงเลยเพราะว่าในพระราชบัญญัติธงเนี่ยเขาก็จะพูดว่าเฮ้ยไอตัวของการเอารูปจักรขึ้นไปไว้ตรงกลางเนี่ยเพื่อที่จะแยกกันระหว่างเรือที่เป็นเรือหลวงก็คือเรือของรัฐกับเรือของราษฎร์ก็คือเรือของราษฎรทั่วไปก็ยังใช้ธงผืนสีแดงเปล่าๆรุ่นๆอย่างนั้นอยู่อันนี้ก็คือเรื่องที่เขาเล่าต่อๆกันมานะครับก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าสรุปมันเกิดขึ้นเพราะอะไรแต่ว่ายังไงก็ตามสมัยรัชกาลที่1เป็นแบบนี้พอในสมัยรัชกาลที่2เขาก็เอารูปช้างเผือกแปะทับไว้บนรูปกงจักรที่เป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์จักรีตัวช้างเผือกอันนี้เขาบอกว่ามันมีที่มาจากการที่ในสมัยรัชกาลที่2เนี่ยพระองค์เนี่ยทรงได้ช้างเผือก มา3เชือกก็เป็นสิ่งที่มันเป็นสัญลักษณ์แสดงบุญญาธิการของพระองค์ก็มีของก็ต้องโชว์เนาะก็เลยเอาไปไว้เป็นในตัวของสัญลักษณ์ที่อยู่บนธงของประเทศสยามในตอนนั้นก็เป็นธงแบบที่2 รัชกาลก็หน้าตาไม่เหมือนกันเลยและไอ้ธงแบบนี้มันก็ถูกใช้ต่อมาจนถึงรัชกาลที่5เอาสัญลักษณ์รูปจักรออกแล้วก็เหลือแต่ช้างอย่างเดียวก็ยังไม่เป็นธงแบบที่เราเข้าใจกันแต่เราก็ยังจะพอนึกภาพออกนะครับว่าทั้งหมดเป็นธงที่มันอยู่บนผืนผ้าสีแดงเป็นผืนผ้าสีแดงแล้วก็มีรูปจักรขึ้นมาเสริมมีรูปช้างขึ้นมาทับแล้วเอาจักรออกกลายเป็นช้างอย่างเดียวหน้าตาช้างมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ้างไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมากนักจนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่6ซึ่งทรงเป็นนักเรียนนอกจบมาจากอังกฤษ ก็มีความรู้ไปอยู่ในวัฒนธรรมของคนที่เขาใช้ธงเป็นสัญลักษณ์และในช่วงที่รัชกาลที่6เนี่ยทรงไปศึกษาอยู่ที่อังกฤษเนี่ยมันเป็นช่วงที่จะเรียกว่าอะไรดีเป็นช่วงที่ nation state modern state คือรัฐชาติสมัยใหม่เนี่ยมันเติบโตเต็มที่โลกกำลังเข้าสู่สมัยใหม่เป็นภาวะที่มันเป็น modernism แบบชัดๆมากๆความสำคัญของธงในห้วงความคิดของพระองค์เนี่ยมันจะต้องสำคัญกว่ากษัตริย์พระองค์อื่นๆแน่ๆเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วรัชกาลที่6เองก็มาทรงจัดการกับเรื่องของธงชาติในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเพราะว่าในปี 2460 พุทธศักราชรัชกาลที่6เนี่ยนะครับก็เปลี่ยนคราวนี้ไม่เอาช้างแล้วเอาช้างออกจากธงแล้วทำเป็นไอ้ธงเหมือนกับหน้าตาเหมือนกับธงในปัจจุบันเนี่ยแหละธงชาติไทยในปัจจุบันเนี่ยเพียงแต่ไม่มีสีน้ำเงินมันเป็นสีแดงสลับขาวในสเกลของสัดส่วน ของสีธงเนี่ยที่เป็นแถบๆเนี่ยเท่ากันกับไอตัวสีธงชาติไทยปัจจุบันเลยก็คือตรงกลางแทนที่จะเป็นสีน้ำเงินก็เป็นสีแดงแล้วก็มีสีขาวคั่นตรงกลางสองเส้นแล้วก็เป็นสีแดงที่ขอบนี่คือปี 2460 นะครับและในปีพุทธศักราชเดียวกันต่อมาอีกแป๊บเดียวเองไม่กี่เดือนรัชกาลที่6เปลี่ยนธงชาติอีกคราวนี้เป็นแบบที่เราเข้าใจแล้วเป็นธงไตรรงค์แล้วก็คือเอาสีน้ำเงินมาคาดทับถ้าเผื่อเราไปดูในพระราชบัญญัติธงชาติของรัชกาลที่6ปี 2460 เนี่ยนะครับเราจะเห็นสิ่งที่น่าสนใจอยู่ในนั้นซึ่งมันไม่ตรงกันกับไอ้คำอธิบายในเรื่องของสีบนธงชาติไทยแบบที่เรามักจะเข้าใจกันคืออย่างผมเนี่ยเรียนมาตั้งแต่สมัยอนุบาลเนี่ยว่าสีแดงหมายถึงชาติสีขาวหมายถึงศาสนาสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราไปดูในพระราชบัญญัติธงปี 2460 เนี่ยเขาบอกไว้ว่าปี 2460 เนี่ยสยามเข้าร่วมเป็นอยู่กับฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่1เป็นศัตรูกับพวกของเยอรมันออสเตรียฮังการีใช่ไหมแล้วก็ไปอยู่ทางฝ่ายสัมพันธมิตรซึ่งฝ่ายสัมพันธมิตรอ่ะมีหลายชาติเลยที่เขาใช้ธงไตรรงค์ก็คือธงที่มีสีอยู่บนธงเนี่ย3สี ดังนั้นเนี่ยเพื่อที่จะเป็นการแสดงว่าเราอยู่ฝ่ายเดียวกันกับฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยในสงครามโลกครั้งที่1เราก็จึงเปลี่ยนสีธงชาติให้มันเป็น3สีแบบเดียวกับฝ่ายสัมพันธมิตรส่วนใหญ่ซะอันนี้อยู่ในพระราชบัญญัติธงผมแปลให้ความให้ฟังง่ายๆนะครับว่ามันหมายความประมาณนี้ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจดีมันก็น่าสนใจดีเพราะว่าต้องอย่าลืมนะตอนที่รัชกาลที่6ไปศึกษาต่อตอนนั้นเนี่ยประวัติศาสตร์ของธงที่มันถูกทำเป็น3สีเนี่ยมันเห็นภาพชัดมานานแล้วธงไตรรงค์เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันมีประวัติศาสตร์ที่มันค่อนข้างยาวนานในยุโรปเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูในยุโรปเนี่ยเขาบอกว่าชาติที่มันเริ่มมีการใช้ธงสามสีและเป็นสัญลักษณ์ในการต่อสู้เป็นชาติแรกในจริงๆคือดัตช์นะในช่วงที่ปีพ.ศ. 2100 กว่าๆในช่วงที่เขาพยายามที่จะแยกตัวออกจากสเปนเขาแสดงไอ้ตัวสีสามสีเนี่ยในฐานะที่อยู่บนธงเนี่ยนะในฐานะของอิสรภาพและก็ในฐานะที่เป็นสัญลักษณ์ของความต้องการจะเป็นสาธารณรัฐใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ตัวสีตัวนี้มันจึงเป็นสีที่มีความหมายมีนัยยะในเชิงของการต่อสู้แล้วก็ไอ้ธงอันเนี้ยพอในปีที่เกิดการปฏิวัติฝรั่งเศสปีคริสตศักราช 1789 ไปบวก543ก็เราเองนึกไม่ออกตอนนี้ <laughs> นะครับว่ามันคือพุทธศักราชอะไรปี 1789 เนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยพอหลังจากเกิดการปฏิวัติที่เราเรียกว่าการปฏิวัติอันรุ่งโรจน์เกิดสิ่งนี้ขึ้นมาปุ๊บธงชาติฝรั่งเศสเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นการเอาไอ้ตัวของธงที่ทำเป็นสามสีแบบปัจจุบันเนี่ยคือไอเดียมันก็คือไปเอามาจากไอตัวของธงสามสีจากฮอลันดานี่แหละเอามาใช้หรือฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ปัจจุบันเนี่ยนะฝรั่งเศสก็เอามาใช้เพียงแต่ว่าของเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์เนี่ยฮอลันดาเนี่ยมันเป็นริ้วที่มันอยู่ในแนวขวางใช่ไหมแต่ว่าพอมาเป็นธงชาติฝรั่งเศสเขาทำมาเป็นแนวตั้งก็เป็นขาวแดงน้ำเงินซึ่งมันจะไปผูกโยงอยู่กับไอตัวหลักอิสรภาพเสรีภาพแล้วก็ภราดรภาพของฝรั่งเศสอีกทอดหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้หมดเลยอะดังนั้นเนี่ยพอเวลาที่มันอยู่ในพระราชบัญญัติธงแล้วเรามาพูดว่าไอ้ตัวของสัญลักษณ์อันนี้มันผูกโยงเข้ากับการเข้าเป็นหนึ่งเดียวกันกับฝ่ายสัมพันธมิตรอันนี้น่าสนใจเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ประเทศสยามในตอนนั้นหรือประเทศไทยในต่อมาเท่านั้นหลายๆประเทศเลยที่มันเอาไอ้ตัวของธงไตรรงค์เนี่ยธงที่มีสีสามสีเนี่ยไปใช้ในความหมายของการต่อสู้เช่นประเทศในอเมริกากลางอเมริกาใต้ทั้งหลายเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การทำธงไตรรงค์ในความหมายแบบที่เป็นทางการในความหมายแบบที่เป็นทางการเมื่อปี 2460 มันจึงยังไม่ใช่ชาติ ศาสน์ กษัตริย์ชาติ ศาสน์ กษัตริย์มาเมื่อไหร่ ชาติ ศาสน์ กษัตริย์มาเมื่อปีอีก2ปีถัดมาคือปี 2462 หลังจากที่สงครามโลกครั้งที่1จบสิ้นลงแล้วนะครับอันนี้ขออนุญาตอ่านเนาะมันเป็นบทร้อยกองบทหนึ่งที่ถูกตีพิมพ์อยู่ในวารสารดุสิตสมิธดุสิตสมิธก็คือวารสารที่เขาตีพิมพ์อ่านกันอยู่ในเมือง ที่เขาว่ากันว่าทำเป็นเมืองประชาธิปไตยจำลองการใช้ประชาธิปไตยในประเทศสยามในตอนนั้นจริงไม่จริงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันในครั้งต่อๆไปถ้ามีโอกาสที่ได้พูดเรื่องนี้นะครับแต่ว่ามันก็มีไอตัวของวารสารที่มันแจกกัน มันพิมพ์อ่านกันในนั้นก็ที่ชื่อว่าดุสิตสมิธคนที่เขียนไว้เนี่ยนะมันเป็นบทร้อยกรองที่มีชื่อว่าเครื่องหมายแห่งไตรรงค์สั้นๆเดี๋ยวผมขออ่านให้ฟังขอร่ำลำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมคุ้มจิตไทยหมายพระไตรรัตน์เนี่ยคือพระรัตนตรัยอ่ะก็คือศาสนาพุทธเลยนะเพราะฉะนั้นไอ้สีขาวบนธงถ้าว่ากันตามไอ้ตัวของร้อยกองบทนี้นะครับมันไม่ใช่ศาสนาอื่นนะมันต้องศาสนาพุทธ มันศาสนาอื่นไม่ได้ต่อมาเขาเขียนว่าแดงคือโลหิตเราไซซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาสีแดงหมายถึงเลือดก็คือชาติใช่ไหมน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาทะโปรดเป็นของส่วนองค์สีน้ำเงินคือสีโปรดของกษัตริย์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตชูเกียรติสยาม อันนี้ก็จะเห็นเลยว่าเขาอธิบายว่าสีขาวสีขาวคือพระรัตนตรัยหมายถึงศาสนาพุทธสีแดงหมายถึงเลือดก็คือชาติแล้วก็สีน้ำเงินเป็นสีที่ พระมหากษัตริย์ซึ่งก็คงเข้าใจว่าหมายถึงรัชกาลที่6เองในขณะนั้นชอบเป็นการส่วนพระองค์ก็เลยใช้เป็นสีที่เป็นสีที่ประดับอยู่บนธงชาติแล้วทหารก็นำไป ใช้เป็นธงในการร่วมรบอันนี้ชัด ธงใช้ในการร่วมรบรบที่ไหนอะสงครามโลกครั้งที่1ไงจะได้รบจริงหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าเอาธงชาติไทยไปในความหมายอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยไอตัวสีของธงไตรรงค์อันเนี้ยมันมีความหมายที่มันเกี่ยวข้องกับการรณรงค์สงครามใช้ในการคำขวัญที่ใช้ในการสงครามอยู่เยอะแต่ว่าถ้าเกิดเราดูกันด้วยความหมายนี้นะว่าชาติศาสน์กษัตริย์อันเนี้ยเฮ้ยมันคนละอันกันกับไอ้วิธีคิดของที่ ไอตัวธงของฮอลันดาหรือธงของฝรั่งเศสเลยนี่การต่อสู้มันคนละแบบเลยแต่มันมีเรื่องที่น่าสนใจครับตอนสงครามโลกครั้งที่1ปี 2457 เริ่มขึ้นเนี่ยอังกฤษมันมีมอตโต้ที่ใช้ในการศึกสงครามครั้งนั้นปลุกใจอะคำขวัญปลุกใจเป็นครั้งแรกเลยที่มันเกิดคำศัพท์คำนี้ขึ้นมาในโลกนะ คือสงครามเนี่ยทหารไปรบเนี่ยนะครับ for God King and Country เพื่อพระเจ้าเพื่อกษัตริย์และ ชาติประเทศ for God King and Country มันก็กลายมาเป็นของเรานี่แหละชาติศาสตร์กษัตริย์เพราะอย่าลืมนะครับคำขวัญของมอตโต้ที่ใช้ในการรณรงค์สงครามของอังกฤษและรัชกาลที่6ทรงจบที่อังกฤษ ทรงไปศึกษาที่ประเทศอังกฤษและธงถูกทำขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่1โดยที่มีพระราชบัญญัติธงก็บอกไว้เองว่าเป็นสัญลักษณ์ในการเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรเอามอตโต้ของอังกฤษมาใช้ ชัด อันนี้ชัดเจนที่สำคัญคือไอ้ตัวบทร้อยกรองความหมายของธงไตรรงค์ที่เมื่อกี้ผมอ่านให้ฟังอ่ะคนเขียนชื่อว่าอัศวพาหุเป็นนามปากกาของรัชกาลที่6เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าชาติศาสน์กษัตริย์ที่อยู่บนธงแบบที่ทุกวันนี้เราใช้กันเนี่ยมันก็คือสิ่งที่รัชกาลที่6ทรงบัญญัติไว้นั่นแหละเพียงแต่มันไม่ได้อยู่ในไอ้ตัวพระราชบัญญัติธงมันเป็นสิ่งที่มันถูกเขียนขึ้นแบบลำลองในสมัยหลังแต่มันถูกใช้ต่อเนื่องต่อกันมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ความหมายของไอ้ตัวสีของธงไตรรงค์เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมีธงใช้แล้วมีอะไรใช้แล้วเนี่ยแต่ว่าก็เห็นไหมว่าธงเนี่ยตอนแรกใช้เพื่อแบบว่าอยู่บนเรือเอาไปไหนมาไหนแล้วคนเขาจะได้รู้ว่าเรือเนี่ยมันเป็นเรือของสยามเป็นเรือของกรุงเทพนะแล้วพอต่อมาไปเกี่ยวข้องกับการสงครามแต่มันก็ยังไม่ได้มีอะไรในความหมายแบบที่เราเห็นกันในปัจจุบันยังไม่มีการชักธงชาติทุกเช้า 8 โมงเย็นแล้ว8 โมงเช้าแล้วก็ 6 โมงเย็นไม่มีการร้องเพลงชาติยังไม่ได้มีไอตัวของการยืนตรงเคารพธงชาติเลยเพราะทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากนั้นอีกเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับเกิดขึ้นเมื่อหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ในรัฐบาลของพญาพหลพลพยุหเสนาเมื่อปี 2478 ตอนนี้ในส่วนของคณะราษฎรเขามีความคิดที่จะชูความเป็นชาติขึ้นมาว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วเขาก็เลยมีความคิดในการที่จะทำพิธีแห่ธงชาติอะไรพวกนี้ให้ประชาชนออกมาได้มีงานสนุกสนานคึกครื้นกันเอาธงชาติออกมาแห่แล้วก็มีการออกร้านมีอะไรแต่ถึงแม้ว่าสุดท้ายมันจะไม่ได้ทำก็เหอะนะครับแต่มันก็มีพิธีการที่มันถูกเตรียมขึ้นไว้ในช่วงประมาณปี 2478 เต็มไปหมดเลยเช่นมีคำสั่งให้ไป ให้กระทรวงศึกษาธิการไปคิดมาว่าทำยังไงที่จะทำให้นักเรียนต่างๆเนี่ยเขาจะเข้าใจถึงคุณค่าเขาเห็นถึงความสำคัญจริงๆเขาใช้คำว่าขลังศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะในส่วนนี้นะครับเห็นความขลังศักดิ์สิทธิ์ความสำคัญของธงชาติทำไงดีจนสุดท้ายเนี่ยมันก็พูดง่ายๆมันก็คือที่มาที่ทำให้มันมีการยืนตรงเคารพธงชาติต้องเข้าแถวกันตอน 8 โมงเช้าอ่ะแล้วก็ต้องมีนักเรียนมาชักธงขึ้นสู่ยอดเสาแล้วก็ตอนเย็นก็มีการเชิญธงชาติลงจากยอดเสาตอน 6 โมงเย็นทุกวันแต่ว่าในกรณีของโรงเรียนเนี่ยมันก็มีแค่พิธีกรรมตอนเช้าใช่ไหมอันนี้คือเริ่มจาก 2478 ตอนแรกเนี่ยเขาแค่ต้องการให้แค่ชักธงขึ้นลงนะไอ้การยืนตรงเคารพธงชาติตอน 8 โมงเช้าเอาเข้าจริงอ่ะมันเป็นสิ่งที่นายทหารคนสำคัญคนหนึ่งในช่วงพ.ศ.นั้นในรัฐบาลของคณะราษฎรแล้วก็เป็นผู้หนึ่งในผู้ก่อการคนสำคัญตอนนั้นดำรงยศเป็นพันเอกก็คือพันเอกหลวงพิบูลสงครามแน่นอนคนนี้ต่อมาคือจอมพลป.พิบูลสงครามหลังจากที่ได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับพันเอกหลวงพิบูลสงครามเนี่ยซึ่งตอนนั้นเขาดูแลกลาโหมเนาะเขาก็บอกว่าเฮ้ยเอาเฉพาะในค่ายทหารนี่แหละใครที่อยู่ในค่ายทหารน่ะ 8 โมงเช้านะยืนตรงเคารพธงชาติเลยมันต้องมีพิธีเชิญธงเคารพธงชาตินะครับมีเพลงชาติขึ้นแล้วก็ทำในค่ายทหารก่อนไอตอนที่สั่งให้ศึกษาธิการกับไอกลาโหมทำเนี่ยมันเป็นช่วงใกล้ๆกันจริงๆเขาสั่งไปทางศึกษาธิการเยอะเพราะเขาอยากให้เด็กๆให้เยาวชนของชาติเนี่ยซึมซับ ความสำคัญของธงไตรรงค์ แต่ว่าทหารทำก่อนแล้วจนสุดท้ายเนี่ยก็ทำให้ศึกษาธิการเนี่ยมันไปเอาพิธีกรรมที่อยู่ในค่ายทหารที่จอมพลปเนี่ยประดิษฐ์ขึ้นมานะครับมาใช้ก็ไม่รู้จอมพลปประดิษฐ์หรือเปล่าอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้แต่ว่าจอมพลปเป็นคนสั่งบังคับใช้แล้วกันก็ไปเอาสิ่งที่อยู่ในค่ายทหารมาใช้ในโรงเรียนมันก็กลายเป็นไอการยืนตรงเคารพธงชาติตอนช่วงเช้าช่วงเย็นแล้วก็ มีการอัญเชิญธงขึ้นธงลงทุกวันอย่างที่เราเห็นกันในทุกวันนี้นี่แหละ ลืมเล่าไปนิดนึงใน EP นี้นะครับว่าเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงพระราชบัญญัติธงที่พูดเรื่องของรัชกาลที่1กับรัชกาลที่2ว่าเป็นธงรูปจักรธงรูปช้างมาทับบนจักรอะไรพวกนี้พระราชบัญญัติธงอันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่เขียนขึ้นในสมัยร.1 ร.2นะแต่เป็นของที่เขียนขึ้นในสมัยรัชกาลที่5หลังจากที่รัชกาลที่5ทรงปรับเปลี่ยนรูปแบบของธงเป็นธงรูปช้างเผือกอะไรก็ว่าไปก็คือเอาตารูปจักรออกดังนั้นก็เป็นคำอธิบายในภายหลังที่ก็เล่าย้อนกลับขึ้นไปเหมือนกันส่วนเพลงชาติไทยนั้นมันเพลงชาติไทยแบบที่เรารู้จักกันเนี่ยมันเริ่มเกิดเมื่อประมาณปี 2476 หลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองได้1ปีนะครับเรื่องของธงชาติเพลงชาติอะไรเดี๋ยวเรามีน่าจะได้ทำ EP ต่อๆไปอีกหลายตอนเหมือนกันเพราะมันสนุกดีจริงๆแล้วถ้าเผื่อใครสนใจเรื่องเกี่ยวกับความหมายของอะไรการประดิษฐ์สร้างความเป็นไทยในทำนองนี้นะผมมีหนังสือที่เคยเขียนไว้ชุดหนึ่งเรื่องไทยๆในโลกล้วนอนิจจังก็เดี๋ยวลองไปดูในตะกร้าได้นะครับก็มีเขียนเรื่องเกี่ยวกับธงชาติเรื่องของอะไรพวกนี้ไว้บ้างเหมือนกันแหละสำหรับรายการศรพแกะกล่องจุ่มก็จะมีคอนเทนต์ประมาณแบบนี้ให้รับชมกันในทุกๆสัปดาห์สัปดาห์ละ2ครั้งนะทุกวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์เวลา ทุ่มครึ่ง จะพยายามลงให้ตรงเวลาแต่ว่าถ้าเลทไปก็อย่าถือสาหาความกันใครอยากดูออนแบบรอบพรีเมียร์เลยดูตรงเวลาเป๊ะเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับแล้วก็ถ้าสนใจแมวอยากดูคลิปแมวก็จริงๆก็ถ่ายเล่นๆแหละเพราะจริงๆก็อวดแมวอะเนาะ ก็ไหนๆก็เลี้ยงมันแล้วนะก็ถ้าใครอยากดูคลิปแมวอื่นๆที่มันอยู่นอกเหนือจาก ในคลิป ของรายการศรพแกะกล่องจุ่มก็สามารถไปติดตามได้ใน Facebook Fanpage Tawan Channel หรือ TikTok ช่อง Tawan Channel ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับ เอ้าตะวันทำงาน บ๊ายบายบ๊ายบายสิ อ่ะหนีอีกแล้วหลบอีกแล้ว